สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะวันนี้ก็กลับมาไมค์เดิมนะครับ พอดีมีเสียงเรียกร้องนะครับว่าไมค์ใหม่ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวไว้เราหาไมค์ใหม่ๆมา แก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ มาพูดถึงเรื่อง pool นะครับเมื่อวานนะมี pool ที่ล่มจำนวนมากนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาอธิบายนะครับกันดีกว่าว่า เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงล่มนะครับ คือ ด้วยเหตุการณ์นะครับ น่าจะเป็น มีอยู่2อย่างนะครับที่ เห็นหลักๆนะครับที่เกิดขึ้น ก็คืออาจจะเป็น1จีนแบนนะครับ คือเราหาสาเหตุ 100% ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็น เกี่ยวกับเรื่อง network นะครับ จีนแบนหรือเปล่านะแต่จีนแบนแต่ pool จีนหลายๆอันก็ยังเปิดได้นะครับ ก็ยังแปลกนะครับ2ก็คือเซิร์ฟเวอร์ของ viabtc นะครับ ล่มนะครับ แต่ผมมองว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ viabtc ที่จีนล่มมากกว่านะครับ หรือไม่เขาแอบขุดหรือเปล่าเลยอาจจะถูกปิดเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าประมาณนี้ นะครับ ก็ เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตอนเช้านะครับ ก็เราก็โพสต์ไปว่า pool ล่มนะครับ เรียงกันเลยนะ VIBC ล่มก่อนนะ F2 Pool ก็ล่มตาม แล้วก็ BTC Pool Pool In ใน Head นะครับ ขุดไม่ได้ตามกันมานะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ ก็ มีหลายความคิดเห็นนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เราเปลี่ยน วิธีแก้แรกเราเปลี่ยนไปเซิร์ฟเวอร์รัสเซียนะครับ ก็คือเป็น viabtc ที่รัสเซียนะครับ มันเข้ายังไงนะ เข้าตามลิงก์ด้านบนนี้นะครับ เนี่ยลิงก์ด้านบนนะครับ เป็น vibc.net นะครับ ก็คือเป็น viabtc Server รัสเซียสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ สมัครเป็น NiceHash นะครับ Binance นะครับ เราก็สมัครที่ Binance นะครับ Binance Pool นะครับ ก็สามารถสมัครได้นะครับ เราก็ สมัครสมาชิกให้เสร็จสรรพนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Bi Pool นะครับ เพื่อทำการBinance Pool อันนี้มันจะเป็นชื่อว่า pool binance.com นะครับ เดี๋ยวผมใส่ เพิ่มไปด้วยในนี้แล้วกันนะ ก็เป็น pool binance.com นะครับ เข้าไป ก็จะเป็น pool ที่สำหรับขุด สำหรับเว็บ Binance นะครับ ตอนนี้ก็มี เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จาก LTC นะ มา Active ใน Binance ค่อนข้างเยอะนะครับ Ethereum ก็ขุดได้นะครับBitcoin Bitcoin Cash ก็สามารถขุดในตัวใน Binance ได้นะครับ วิธีขุดยังไงนะครับใน Binance ก็คือเข้า pool สมัครลิงก์นี้ก่อนนะครับ สมัครลิงก์Binance ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาที่ Pool นะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เสร็จสรรพนะครับ หลังจากล็อกอินครับก็ล็อกอินเสร็จนะครับ ก็จะเข้ามานะครับใน Binance Pool นะครับ เราก็ คลิกนะครับ ตัวของ เหรียญนะครับที่เราจะขุดนะครับ ถ้าเป็น Litecoin ก็คลิกตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกมาว่าให้เราใส่อะไรนะครับ 1 ก็คือใส่ตัวของ URL นะครับ ก็ Copy ไปวางได้เลยนะครับ ก็ไปวางในเครื่องขุดยังไงนะครับ ก็จะมีวิธีอยู่ใน ตัวไกด์นะครับ มาดูไกด์ที่เบียร์ก็ได้นะครับ ตัวของ LTC อันนี้เป็นเว็บรัสเซียนะครับ ก็ นำมาใส่นะครับ ช่อง URL นะครับ แล้วก็ worker นะครับ worker ใส่ยังไงนะครับ ก็มาดู นะ ว่าจะเป็น ตัวของ username นะครับ ของตัวคือตัว pool นะครับ username มายังไงนะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ ก็สามารถจะสร้าง username นะครับ account สำหรับ Litecoin ETH SHA 256นะครับ สร้างได้หมดนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ 105540 นะครับ ก็สามารถก๊อปตรงนี้นะครับ ไปใส่นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ใน ช่อง worker นะครับ เป็น username ตามด้วยชื่อเครื่อง ส่วน password ใส่อะไรก็ได้นะครับ 1 2 3 อะไรก็ได้นะครับ ใส่ไป นะครับ ประมาณนี้ นะ Binance ก็ขุดไม่ยากนะครับ เข้า pool แล้วก็ .binance.com นะครับ แล้วก็ ตัวเหรียญอื่นอย่าง BTC ก็จะมี ตัวของ URL 2 อันนะครับ เป็น Smart Pool ก็คือ Support BTC กับ BCH นะครับ แล้วก็ Smart Pool นะครับ แล้วก็ เป็น BTC อย่างเดียวก็ใช้ pool ล่างนะครับ แต่ถ้าอยากได้ 2 เหรียญก็ pool บนนะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะครับในการหักนะครับ ค่าธรรมเนียม 2.5% นะครับ เป็น Smart Pool ก็จะ Entrance Ratio 0% Segment Method เป็น FPPS นะครับผม FPPS ก็เหมือนกันการเฉลี่ยจ่ายนะครับ PPS บวกก็จะมีพวกโบนัสนะครับ โบนัสในวันรุ่งขึ้นนะ แล้วก็ เวลาที่จ่ายนะก็คือเที่ยงคืน 0.00 นาฬิกานะครับ การนับนะครับการนับเริ่มจาก แล้วก็ payout ตี 2ถึง 10 โมงนะ ก็เป็น Binance Pool ตัวของ ETH ก็เหมือนกันแต่รู้สึกค่าธรรมเนียมฟรีจะน้อยกว่านะครับ เป็น PPS Plus นะครับ อันนี้ก็ Litecoin ก็ค่าธรรมเนียมตอนนี้ 0% เลยนะครับ ก็ถือว่า เฮ้ยเจ๋งมาสมัครมาขุดที่นี่ได้นะครับ ตัว Binance นะครับ แล้วเขาก็ยังมี reward ให้เรานะ เป็น อันนี้เป็น state นะครับของตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็ worker ที่จะใช้ขุดนะครับ อันนี้เนี่ยเห็นไหมตัวอย่างนะครับ ก็คือใส่ worker แบบนี้นะครับ ใส่ pool แบบนี้นะครับ นี่ pool แบบนี้ เราก็เลือกเหรียญได้นะ ถ้าเป็นสคริปต์นะก็จะเป็น pool นี้นะครับ ก็มาดูตรง worker ได้นะ ใส่ตามนี้เลย เนี่ยเป็นขั้นตอนนะครับ ใส่ URL ใส่ ตัว miner นะครับ เสร็จแล้วก็เซฟ มันก็จะขุดเข้ามาที่นี่นะครับ แล้วมีนี่ด้วยนะครับ earning นะครับผม ไม่ธรรมดานะ เขาบอกว่า earning เนี่ยก็คือการจ่ายนะครับ จ่ายตลอดนะครับ จ่ายเข้ามาในนี้ แล้วก็มี extra bonus ให้นะครับ Duo Invest นะครับ มันก็จะเป็น เหมือนดอกเบี้ยนะครับ ในการลงทุนนะครับ Pool Saving อันนี้ก็เก็บใน Pool นะครับ เก็บใน Pool เดี๋ยว ตอนนี้ ถ้าเกิดเป็น BTC นะครับ เก็บใน Pool จะมีReward นะครับ 6% นะครับ แต่ถ้าเกิด Litecoin ยังไม่มีนะ Litecoin ยังไม่มี นะครับ ETH ไม่มีนะ มี BTC นะครับ ถ้ามาขุดที่นี่จะได้ rewards นะครับ 6% นะ อันนี้ก็สามารถขายเหรียญได้ในนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็ Overview ดูข้อมูลการขุดของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ Binance นะครับ ก็สามารถสมัครลิงก์ด้านล่างได้นะครับ เป็น Pool Binance นะครับ ตอนนี้อยู่ 0% อยู่นะครับในการขุด LTC นะ แล้วกลับมาเวียนะครับ อันนี้ก็คือ Binance ที่เราลงไปนะครับนี่ก็คือวิธีเซตนะครับ เซตค่าเข้าไปประมาณนี้ กลับมาที่เวียนะครับ เวียเนี่ยก็ต้องไปขุดเซิร์ฟเวอร์รัสเซียนะครับเซิร์ฟเวอร์ RU นะครับ ก็ เป็นยังไงนะครับ ก็มาโพสต์นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ ดู status ผ่านเว็บนะครับ ตัวของรัสเซียนะครับ vibc.net นะครับ คลิกเข้าไปมันก็จะเป็นหน้านี้นะ เนี่ยก็เป็น viabtc ปกติที่เราเคยเข้านั่นแหละครับ แล้วก็ทำการล็อกอินให้เสร็จสรรพนะครับ ครับ ก็ทำการล็อกอินให้เสร็จสรรพนะครับ มันก็สามารถเข้ามาในของ viabtc.net นะครับ แล้วก็มี status เหมือนเดิมเลยนะครับ ที่เราเคยขุดมาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ยัง active เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังขุดได้นะครับ แต่ตอนนี้ .com ก็เริ่มกลับมา น่าจะกลับมาเริ่มใช้ได้ในไม่นานนะครับ ก็ อาจจะเป็นลิงก์ระหว่างประเทศหรือว่าโดเมน ตัวของ DDNS นะครับ ของ Pool ล่มนะครับ ของ อะไรสักอย่างนะครับที่มันหายไปทำให้เข้า VIBC ของ ตัวของ เซิร์ฟเวอร์ global หรือว่าที่จีนไม่ได้นะครับ หรือมีการบล็อกอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าบล็อกเพราะว่ามันมีเว็บอื่นที่เข้าได้นะครับ ก็เข้ามาได้ปกตินะครับ ผ่านตัวนี้นะ ก็ขุดได้ปกตินะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดบางเครื่องนะครับที่ไม่สามารถเข้าผ่าน ขุดผ่าน URL ที่เป็น URL ปกติตรงนี้ได้นะครับ รัสเซียอยู่ตรงไหน รัสเซียอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ตัวของ ตัว URL นะครับ RU หรือรัสเซียนะครับ ตัวนี้นะ เพื่อใส่เครื่องนะครับ มันก็จะมี RU นะครับ แล้วก็มีตัว Miss อีกนะครับ Mid Earth นะครับ ก็สามารถเอาไปใส่ได้นะครับ แล้วบางทีนะใส่ RU ก็ยังไม่ได้นะครับ เราก็เลย มีแปะนะครับ ตัวของ IP นะครับตรงของเซิร์ฟเวอร์รัสเซียไว้นะครับ ใครขุดผ่านโดเมนไม่ได้นะครับ ก๊อป IP ตรงนี้นะครับ สำหรับ BC นะครับ แล้วก็ LTC นะสำหรับด้านบน ส่วนใคร ตรงเนี้ย เราก็พอดีน้องที่ร้านให้มา แจ้งมาว่ามันเป็นว่าสามารถใช้ได้นะครับ ทางเราก็ไม่รู้นะว่าใครโพสต์ก่อนโพสต์หลังอะไรยังไงเนี่ยผมก็เอาจากน้องที่ร้านนะครับ มาลอง test นะครับ แล้วก็ลงนะครับ เพราะว่า เพิ่งกลับมานะครับ จากไปต่างจังหวัดนะครับ ผมก็เลยรีบแจ้งเพื่อนๆนะ จริงๆเลยไม่รู้นะว่าเครดิตใครบ้างนะครับใครลงอะไรบ้างนะครับพอดีน้องที่ร้านเอาส่ง ข้อมูลมาให้ test นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าไม่ได้ให้เครดิตใครไป นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะก็สามารถ ใส่ ตัว URL นี้เสร็จนะครับ ในช่องของ URL แล้วก็ช่องของ worker ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้ตัว username เดิมแล้วก็ตามด้วย ชื่อนะครับ เนี่ยอันนี้มันก็จะ ขุดมาที่ L3 ไม่ใช่ L3 นี่มันคือเครื่อง L2 นะครับ น่าจะใส่ผิดนะครับ แล้วก็ Litecoin ก็Litecoin ผมยังไม่ได้รันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ BTC ก็สามารถรันได้นะครับ กลับมารันได้ ปกตินะ ประมาณนี้ วันนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครสงสัยอะไรก็ inbox มาสอบถามนะ ถ้าเกิดเข้าเครื่องไม่ได้ รันไม่ได้ ดู status ไม่ได้ ตอนนี้แอป viabtc เดี๋ยวผมไม่แน่ใจตอนนี้ขึ้นยังนะครับ แต่เมื่อตอนเย็นยังไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยnetwork เวีย ยังล่มอยู่นะครับ ในแอปอาจจะล่มๆอาจจะล่มหน่อย เนี่ยนะครับ เข้าไม่ได้นะ งั้นก็ถ้าจะใช้แอปนะครับ ก็ ต้องเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ใครอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ ต้องเป็นแอปเวอร์ชันเก่านะครับ ถึงจะใช้ได้ เดาว่าแอปเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันใช้โดเมนในการเข้า มันดึงข้อมูลนะครับ มันก็เลยเข้าไม่ได้ แต่เวอร์ชันเก่าเนี่ยใช้ IP ในการดึงข้อมูลก็เลยได้นะครับ งั้นก็เข้าผ่านเว็บกันไปก่อนนะครับ สามารถล็อกอินผ่านเว็บ ตรงนี้ได้นะครับ มาดูstatus ขุดปกติได้ เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยก็ตั้งค่าเหมือนเดิมเลยก็คือ Litecoin ก็เข้ามานะครับที่ Pool นะครับ แล้วก็ใส่ตัว URL แต่ URL นี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็ให้ ไปที่ตอนล็อกอินให้เสร็จสรรพก่อนดีกว่านะครับ ล็อกอินให้เสร็จนะครับ แล้วก็ไปที่ Pool นะครับ เอา URL ข้างล่างนี้แทนนะ ก็คือ เป็นถ้า BTC ก็เนี่ยรัสเซียเนี่ย RU นะครับนี่ แล้วก็ ถ้าเกิด LTC ก็เป็น ตัวนี้นะครับ หรือใครไม่ได้เหรียญไหนก็บอกได้นะครับ เราก็เอา RU เนี่ย ไปหา IP จริงของมันนะครับ หายังไงก็ใช้ปิงก็ได้นะครับ ครับก็ จริงๆถ้าใช้วิธีปิงนะครับ มันก็จะเห็นแค่ เป็น IPv6 นะครับ ไม่ใช่ IPv4 นะ เรามาใช้ Net Lookup นะครับ ก็คือใช้ NS นะครับ Lookup นะครับ ในการหา IP ตัวของ Pool นั้นๆนะครับ ที่เราจะขุดนะครับ เพราะว่าบางทีโดเมนถูกบล็อกนะครับ เราก็สามารถออกทาง address ได้นะ เราไม่รู้ว่า DDNS มีปัญหาหรือสักอย่างนะครับ เราก็ใช้ Net Lookup นะครับ ก็จะแจ้ง IP address นะครับ 47.91.67.216 นะครับ ก็ จริงๆตัวนี้มันสามารถใช้ได้กับ ทุก เหรียญนะครับ แล้วก็สามารถมาเลือกเหรียญที่เป็น ตัวของ BTC LTC อะไรก็ได้นะครับ ในการเอามา look up นะครับ หาตัวของลิงก์นะครับ ลิงก์นั้นๆนะครับ ที่เป็นของ เหรียญต่างๆนะครับ งั้นคือ เราก็ทำการหามาให้เพื่อนๆนะครับ ผ่านตรงเว็บตรงนี้แล้วนะครับ ก็ นำไปใช้กันได้นะครับ เป็น BTC LTC นะครับ คือ บางคนบอกว่า เอ้ย ไม่ได้ให้เครดิตคนที่โพสต์นะครับ คือผมไม่รู้ว่าใครโพสต์นะครับ ผมรู้แต่ว่าน้องที่ร้านบอกว่าเปลี่ยนเป็น IP จริงแล้วใช้ได้นะครับ ผมก็เลยไปหา IP จริงของแต่ละอันมาให้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ให้เครดิต ไว้นะครับเนี่ยครับ มันก็หา IP จริงมาด้วยการใช้ Net Lookup นะครับ ในการหาออกมา ประมาณนี้นะ ก็ เหตุการณ์นี้ก็อาจจะมีการเกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ เรื่องของ network บางที ผมเคยเจออย่าง TOT มีคนที่เป็น TOT นะครับ หรือ 3BB อะไรเงี้ย มันมี ลิงก์ระหว่างประเทศล่มก็มีนะเคเบิลใต้น้ำขาดนะเพราะว่าจริงผมก็เคยทำอยู่ 3BB มาก่อนนะ คือ ก็ มีนะครับที่เกิด loop ขึ้นก็มีนะครับ loop ขึ้นทำให้ network บาง packet มันวนชนกันนะครับ แล้วก็ไปออกต่างประเทศไม่ได้ หรือบางทีเกิด เน็ตเคเบิลใต้น้ำขาดอย่างเงี้ยลิงก์ต่างประเทศ core network ล่มนะครับ จริงๆ แต่ละค่ายเขาก็จะเช่าตัวของ core network ระหว่างประเทศนะ ที่เดียวกันก็มีนะล่มที่เดียวบางทีมันก็ไปทั้ง TOT 3BB เพราะจริงๆ TOT กับ CAT เนี่ยเขาถือเป็น ของรัฐบาลนะเป็น core network หลักอยู่แล้วนะครับ เราก็ ค่ายต่างๆก็ไปใช้ของเขานะครับ ถ้าของเขาล่มนะก็ทำให้ ตัวของโอเปอเรเตอร์อื่นๆ ล่มไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ให้ความรู้ไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ ต้องทดลองนะครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ว่าวิธีไหนมันติดอะไรนะครับ เพราะว่ามัน มีหลายสาเหตุมากในการที่จะติดต่อ pool ไม่ได้ ติดต่อ network ไม่ได้ บางทีของลูกค้าเองนะครับที่ pool ไม่ได้ล่มก็เจอเราเตอร์นะครับ เปิดโหมด AI นะครับบล็อกต่างๆไว้นะครับ ก็คือขุดไม่ได้ เปิดทุกอย่างแล้วนะครับ แต่เปิดโหมด AI นะครับ มันก็ดันไปบล็อกนะครับ โดยที่เราไม่เห็น setting เลยก็มีนะ ปัญหา network มันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ จริงๆก็ เอาคร่าวๆก็คือ เอาที่เราโพสต์นะครับไปใส่ได้นะ แล้วก็เข้ามอนิเตอร์ผ่าน ตัวของเว็บนะครับ viabc.net ก่อนนะครับ หรือบางคนจะย้ายมา Binance นะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ ก็สมัคร Binance แล้วก็ทำ URL ตามที่เราลงรูปเลยนะครับ ประมาณนี้วันนี้ก็ ขอ อธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสงสัยอะไรก็ inbox มาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ